สวัสดีครับ มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับ เซลนุ Used car นะครับ หรือเซลนุปฏิพัฒน์ออโต้นั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้จะเป็น Isuzu D-Max นะครับ สามจุดศูนย์ นะครับ เป็นตัว V-Cross นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะหายากเหมือนกันนะครับ แคป V-Cross นะครับ นี่นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ตามหาอยู่นะครับ ก็มาได้เลยนะครับ ที่ร้านเราปฏิพัฒน์ออโต้นะครับ หรือทักไลน์หาผมก็ได้ โทรมาเบอร์ผมก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านหน้ารถกันดีกว่า นี่ อันนี้คือสภาพยังไม่ได้ล้างนะครับ ลูกค้า ตัวนี้นะครับ อ่าลืมบอกราคาขาย หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ดูทางด้านหน้า
เรียมเลยนะแม็กใหม่ยังใหม่นะ
นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ไฟหน้าเป็นไงครับ มี daylight นะครับ หรือเป็น แอล อี ดี มาให้แล้วนะครับ เป็น daylight นะครับ ไฟตัดหมอกนะครับนี่ไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็เป็นหลอดไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ กระจังหน้าโครเมียมนะครับ ถือว่าสวยแล้วคันนี้เนี่ยขนาดยังไม่ล้างนะ สวยขนาดนี้ ล้างเสร็จนะครับ จะสวยขนาดไหนนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นแม็กเดิมโรงงานนะ อีซูซุคือสภาพยังไม่ล้างเดี๋ยวผมล้างเก็บให้นะครับ ตัวนี้ใส่ยางใหม่ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ยางครับสติ๊กเกอร์ยังไม่ได้แกะออกเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ดูรายละเอียดรอบๆคันนะครับ นี่คือรถยังไม่ได้ล้างนะครับ เพิ่งจะเข้ามานะครับ ลูกค้าท่านใดตามหาอยู่นะครับ วีคอสสีนี้นะครับ มาได้เลยนะครับอ่านะครับ ด้านหลัง ขออนุญาตได้แค่นี้นะครับ ด้านหลังนะครับ นี่นะครับ สวยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็อย่าลืมรีบติดต่อมานะครับ รถร้านผมมาไวไปไวมากนะครับ ลองดูทางด้านในบ้างนะครับ นี่คือยังไม่ได้ล้างนะ นี่กระจกปรับไฟฟ้าทั้งคันกุญแจรีโมทสองดอกนะครับ ได้มาครบ ดูเลขไมล์กันหน่อยนะครับ ภายในก็นี่จะเปื้อนๆนิดๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราทำสปาเบาะให้นะครับ มีจอมาให้นะครับ เกียร์กระปุกนะครับ ตัวนี้ ลูกค้าท่านใดนะ สนใจมาได้เลย มาชมก่อนนะครับ มาชมมาดูมาทดลองขับก่อนนะครับ ตัวนี้ไมล์เก้าหมื่นนะครับหูยนะครับ รู้สึกว่าไมล์สวย นี่เก้าเก้าเก้านะครับ ไมล์สวยมากนะครับ ลูกค้า ท่านใดนะ สนใจมาได้เลยอ๋อ นี่ไมล์อยู่นี่ครับ ไมล์หกหมื่นห้านะครับ ตัวนี้หกหมื่นห้าพันสองร้อยหกสิบแปดกิโลนะครับ หรือว่าไมล์น้อยนะครับ ไมล์ไม่ไม่เยอะนะครับ เป็นปีสองพันสิบแปดนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมาเบอร์ผมนะครับ ศูนย์แปดเก้า ห้าหนึ่งห้า สี่หนึ่งศูนย์สอง นะครับ เซลนุนะครับ ทักมาสอบถามมาคุยกันก่อนได้นะครับ ยังไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ มาสอบถามวิธีการออกรถนะครับ อาชีพนี้ใช้เอกสารอะไรนะครับ นี่นะครับ สวยมาก ก็จะประมาณนี้นะครับ ลูกค้า นี่ให้ดูดูให้ดูมุมมุมนะมุมหลาย ๆ มุมมุมสวยๆนี่มุมนี้หล่อมาก นะครับนี่นะครับโอเคครับลูกค้า ถ้าได้สนใจก็อย่าลืมติดต่อมานะครับ ย้ำอีกทีนะครับ เป็น Isuzu D-Max นะครับ สามจุดศูนย์ นะครับ V-Cross ปี สองพันสิบแปด ราคา สามแสน เอ้ยราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เท่านั้นนะครับ ฟรีดาวน์นะครับ ฟรีจัดโอนนะครับ ลูกค้าออกรถใช้เงินศูนย์บาท นะครับ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีก่อนนะครับ